สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสถิตแบงค์นะครับวันนี้คืนวันศุกร์นะครับมีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์ กันอีกหลายคู่นะครับวันนี้เลือกฟุตบอลเนชั่นลีกนะครับกลุ่ม A มาฝากแฟนๆกัน1คู่นะครับเป็นเกมระหว่าง เดนมาร์กเจอโครเอเชียนะครับเดนมาร์กเล่นในการนี้ได้ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับ2นัดที่ผ่านมาพวกเขาเก็บไป6แต้มเต็มนะครับจากการชนะฝรั่งเศส 2-1 แล้วก็ชนะออสเตรีย 2-1 นะครับเรียกว่าฟอร์มกำลังดีเลยนะครับในขณะที่โครเอเชียนะครับเล่นรายการนี้มา2นัดนะครับมีอยู่เพียงแค่แต้มเดียวจากการออกสตาร์ทแพ้ออสเตรีย 0-3 นัดล่าสุดเสมอฝรั่งเศสแชมป์โลกนะครับ 1-1 นะครับวันนี้สภาพทีมของเดนมาร์กนะครับ กาสเปอร์ฮุนมันนะครับกุนซือไม่มีปัญหาเรื่องการจัดทัพนะครับสามารถที่จะ จัดทัพใหญ่ได้เต็มที่นะครับเพียงแต่ว่าวันนี้อาจจะมีการสลับสับเปลี่ยนตัวผู้เล่นบ้างนะครับคริสเตียน เอริกเซนนะครับที่นัดที่แล้วลงเต็ม 90 นาทีทั้ง 2 เกมนะครับคาดว่าวันนี้อาจจะถูก drop นะครับเป็นแค่สำรองนะครับโดยใช้มิเกลดัมสตาร์นะครับรับบทจอมทัพแทนนะครับในขณะที่แนวรุกมีบาตินเบรดเวดกับ อันเดรียสคอเนลิอุสนะครับส่วนโครเอเชียนะครับวันนี้ไม่มีอีวานเปเรซิตนะครับแล้วก็ยอสโกกวาดิโอนะครับสองแข้งที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนนะครับวันนี้3ตัวรุกเป็นลูก้าโมดริชมาเซโลโบสวิตแล้วก็มาเตโอโควาซิตนะครับในขณะที่ แดนน่าก็จะมีอังเดรคามาริตเป็นตัวทีเด็ดล่าสกอร์นะครับ คู่นี้ผมมองว่าแฮนดิแคปเปิดแพงนะครับเดนมาร์กต่อ โครเอเชียซึ่งเป็นรองแชมป์โลกถึงครึ่งลูกนะครับไม่ว่าเดนมาร์กจะฟอร์มดีก็ตามนะครับแต่ว่าผมว่า rate นี้แพงไปนิดนึงนะครับถ้าดูองค์ประกอบโดยรวมก็ต้องบอกว่าเดนมาร์กได้เปรียบจุดเดียวคือ พวกเขาได้เล่นในบ้านนะครับ ผมตังหงิด rate คู่นี้นะครับก็เลยเลือกมาฝากกันคิดว่า rate คู่นี้ เปิดมาแพง นะครับเดนมาร์กควรจะต่อโครเอเชียเพียงแค่ปอเท่านั้นนะครับแต่ว่า rate เปิดมาครึ่งลูกถ้าก่อนเตะ rate ยังอยู่แบบนี้ครึ่งลูกนะครับแนะนำให้เชียร์เดนมาร์กผมเชื่อว่าด้วย rate แบบนี้เดนมาร์กมีโอกาสที่จะเก็บชัยชนะได้เชียร์เดนมาร์กไปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ